สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกร ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งตัวผมเองจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั่นเองครับ พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นตัวผมเองก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปากหลังของเดือนมีนาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สองไม้เท้านั่นเอง สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกร หลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือการงานของท่านในช่วงของปลายเดือนมีนาคม หลายๆท่านนะครับผมอาจจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ถ้าทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกนั้น จะเป็นผลดีต่อตัวท่านอย่างมากเลยนะครับ และนอกจากนั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาต่อนะครับ เพื่อไปทำงานหรือว่าไปท่องเที่ยวในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คอยเป็นแบ็คให้เป็นคนที่หนุนหลังอยู่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นไปได้สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่ The Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าดวงการเดินทางของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงของครึ่งหลังเดือนมีนาคมมีโอกาสที่จะเดินทางบ่อยนั่นเองนะครับ ท่านที่ทำธุรกิจการค้าการขาย หรือว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายนั้น จะเป็นผลดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Temperance ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ อย่างเช่นบางท่านนั้นเปลี่ยนงานใหม่ หรือบางท่านนั้นนะครับผมเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะถามว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะดีไหม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณด้านบวกนั่นเองนะครับก็ย่อมที่จะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีมังกรอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรครับดวงของท่านนั้นมีโอกาสได้เดินทางบ่อยต้องระมัดระวังไพ่ใบนี้นะครับนี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนั่นเองให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดนั่นเองนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการเดินเหินต่างๆการขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทนั่นเองนะครับดีที่ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นั่นเองนะครับแต่ก็อย่าได้ประมาทก็แล้วกันเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีไพ่เคราะห์แบบนี้ก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสนะครับก็เข้าวัดนะฮะทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพการทำบุญสิ่งใดก็ตามแต่หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ คราวนี้มาที่ไพ่ The World กันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไพ่ The World นี่นะครับผมเป็นไพ่ที่ให้คุณรองลงมาจากไพ่ The Sun ไพ่ The World นี่นะครับเป็นไพ่ที่คล้ายๆกับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับในทางของดวงดาวทางโหราศาสตร์ไทยก็คล้ายๆกับดาวพฤหัสนั่นเองนะครับเป็นดาวแห่งโชคลาภเป็นดาวที่ให้คุณนั่นเองนะครับหลังจากที่ดาวเสาร์นะครับผมได้ย้ายออกจากราศีมังกรไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนนั้นอะไรต่างๆนั้นจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ดีทั้งหมดหรอกนะครับแต่ว่าจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นจะดีขึ้นในส่วนของโชคลาภแล้วก็การเงินนั่นเองนะครับก่อนแต่ว่ายังมีเคราะห์อยู่ตามที่ผมได้บอกไปเมื่อครู่นั่นเองก็คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับผมถ้าหากว่าตัวท่านเองมีไพ่ The World ก็หมายความว่าจิตใจของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นงานหนักๆปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมันเริ่มมีทางออกทางแก้ไขนั่นเองนะครับและที่สำคัญผู้ที่เกิดราศีมังกรท่านใดนะฮะที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายถ้าหากว่ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านจะดีขึ้นเมื่อทานหยูกทานยาหรือว่าไปหาหมอที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในโรคที่ท่านเป็นอยู่แล้วอะไรต่างๆนั้นจะเริ่มดีขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The World นั้นยังจะเป็นไพ่ที่ให้โชคลาภเกี่ยวกับการงานแม้ว่าการงานมันจะมีปัญหาแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงจะดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่เบื้องหลังวงการบันเทิงเบื้องหลังวงการโฆษณาต่างๆก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีผลงานที่ดีนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ The World ก็ยังเป็นไพ่ที่ให้โชคจากการเสี่ยงดวงด้วยนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรท่านใดที่สนใจในเรื่องของการเสี่ยงดวงการซื้อหงซื้อหวยการซื้อลอตเตอรี่ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็มีโชคอยู่นั่นเองนะครับคราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่สิบไม้เท้าไพ่สิบไม้เท้าก็หมายความว่าการงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรการงานของท่านนั้นจะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มากนั่นเองนะครับเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากเช่นบางท่านนั้นทำงานโรงงานหรือว่าทำงานอยู่ Head Office นะครับผมซึ่งมีคนจำนวนเยอะๆอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าต้องทำงานในการที่จะให้บริการคนหมู่มากเป็นครูบาอาจารย์นะครับผมต้องมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่าการงานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งเอาการบางทีบางท่านนั้นแทบไม่มีเวลาว่างนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่เก้าไม้เท้านั่นเองไพ่เก้าไม้เท้านั้นถ้าเป็นไพ่การงานถือว่าเป็นไพ่การงานที่ค่อนข้างแย่ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งกันนะครับภายในองค์กรหรือว่าการทำงานคนหมู่มากจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมีการฉุดรั้งกันนะครับองค์กรของท่านหรือว่าแผนกของท่านนั้นการทำงานไม่ค่อยเป็นเอกภาพต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์นั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นทำงานเกิดความผิดพลาดขึ้นมาอยู่ในช่วงของการแก้ไขถามว่าตัวท่านเองนั้นไม่ถูกกลั่นแกล้งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีเพียงแต่ว่าการแก้ไขงานของท่านในครั้งนี้แม้เสร็จสิ้นแล้วก็เพียงแค่เสมอตัวนั่นเองแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นแก้ไขงานแล้วยังมีปัญหาในลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่จะถูกโยกย้ายให้ไปดูแลงานด้านอื่นนั่นเองนะครับหรือถ้าหากว่าหนักมากๆนะครับก็ถึงขนาดที่ว่าอาจจะต้องมีการให้ออกจากงานในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่เก้าไม้เท้านี่นะฮะคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนี่นะครับบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะติดข่ายติดร่างแหกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันภายในองค์กรของท่านหรือว่าในแผนกของท่านตอนนี้อาจจะถูกตั้งกรรมการตรวจสอบในลักษณะแบบนี้อยู่ในช่วงตรึงเครียดเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกันแล้วกันนะครับส่งกำลังใจไปให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรที่อยู่ในภาวะแบบนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แต่ถ้าถามว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรจะผ่านพ้นไปได้ไหมถ้าหากว่าอยู่ในสถานการณ์ตามที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นเมื่อครู่นี้นะครับท่านมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่ามีโอกาสนะครับที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี้นะครับก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นอาจจะต้องไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้บ้านท่านหรือว่าอยู่ในจังหวัดของท่านเพื่อขอพรนั่นเองนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่เก้าดาบนั่นเองไพ่เก้าดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับผมก็คือให้ระวังสุขภาพร่างกายบางทีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดท่านก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ยังไงก็ตามแต่ก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นดูแลสุขภาพร่างกายด้วยก็แล้วกันนะครับถ้ามีเวลาว่างก็ควรที่จะออกกำลังกายเรื่องอาหารการกินต่างๆนั้นก็ควรที่จะบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพในช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนั่นเองนะครับผมให้ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่เป็นพวกกะทิทั้งหลายนี่นะครับอาจจะเน่าเสียได้โดยง่ายนั่นเองนะฮะดังนั้นควรที่จะทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนั่นเองจะได้ดีต่อสุขภาพนะครับ เราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินกันบ้างนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองมีไพ่การเงินอยู่หนึ่งใบนะครับแต่ว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากนี่คือไพ่เก้าเหรียญนั่นเองไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่จะได้เงินก้อนใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนโตเข้ามาในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้บ้านด้วยนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรหรือว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรหลายๆท่านนี่นะครับที่ตั้งใจอยากจะได้รถสักคันหนึ่งตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการทำเรื่องขอสินเชื่อรถท่านจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนจะได้รถใหม่อย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ การเงินการทองของท่านนั้นนอกจากจะได้มาจากทางด้านของการงานการค้าการขายแล้วตัวท่านเองนั้นยังมีโอกาสที่จะได้มาจากการเสี่ยงโชคด้วยนะครับเพราะว่าตัวท่านมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่าไพ่ใบนี้นั้นจะให้คุณดีมากๆตัวท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่จากการเสี่ยงดวงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสเงินแสนเงินล้านนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ คราวนี้เรามาคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่สองถ้วยนั่นเองไพ่สองถ้วยนั้นจัดว่าเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับชาวราศีมังกรท่านใดที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองมีไพ่สองไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งบางทีคู่หรือว่าแฟนของท่านนะครับมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้และตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรหลายๆท่านนั้นอาจจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าบ้านเราไปอยู่ในประเทศหรือว่าตัวเมืองที่มีการพัฒนามากกว่าบ้านเราในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ดวงความรักของท่านนี่นะฮะมีความเป็นไปได้สูงด้วยเช่นกันว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเริ่มต้นจากการคบกันเป็นเพื่อนก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นแฟนกลายเป็นความรักได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่สองถ้วยส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนใหม่นั่นเองนะครับเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันซึ่งก็ถือว่าดีมากๆคบไว้ไม่เสียหลายอย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่แปดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่แปดถ้วยนั้นเป็นเรื่องของการอภัพรักนั่นเองผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านนั้นก็อาจจะไม่สมหวังในด้านของความรักบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีด้วยซ้ำไปนะครับมีฐานะดีการศึกษาดีการงานดีแต่ก็อาจจะไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยนะครับก็เป็นไปได้ในลักษณะแบบนี้ และนอกจากนั้นไพ่แปดถ้วยยังตีความหมายได้ว่าความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านนั้นอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนเพิ่งเลิกจากคนรักนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่เป็นโสดอยู่ว่างๆอยู่นะฮะอยู่มาได้สักพักหนึ่งแล้วตัวท่านก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับว่าบางทีการที่อยู่คนเดียวการที่อยู่แบบเป็นโสดมันก็มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านนั้นอาจจะยังไม่ได้ไปโฟกัสกับเรื่องของความรักในช่วงนี้ไปโฟกัสกับเรื่องของการทำมาหากินกับการงานมากกว่าอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับและอีกความหมายหนึ่งของไพ่แปดถ้วยยังตีความหมายได้ว่าความรักของท่านนั้นอยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะครับเนื่องจากหน้าที่การงานบางทีอยู่คนละแห่งละที่อยู่คนละจังหวัดนานๆทีค่อยจะได้เจอกันเจอกันเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีคู่มีแฟนอยู่ไกลมากๆจนยากที่จะไปหาก็คืออยู่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่แปดถ้วยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมไพ่ The Fool นี่นะฮะบางทีนะครับชาวราศีมังกรท่านใดที่เป็นโสดที่จะได้เจอคู่เจอแฟนกันนี่นะครับบางทีการเจอคู่เจอแฟนเจอคนรักของท่านในครั้งนี้ความรักของท่านนั้นจะเป็นในลักษณะที่ว่าต่างคนก็คือต่างรักใคร่ชอบพอกันอย่างดีนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของพิธีรีตองใดๆไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะจดทะเบียนสมรสคืออยู่ด้วยกันมีความสุขอย่างนี้ก็พอใจแล้วในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าตัดสินใจอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่งงานเลยอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The World นั่นเองครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าเหรียญนี่นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชายชาวราศีมังกรคนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามาในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นผู้ที่มีฐานะดีกว่าท่านนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้น ส่วนไพ่สองใบนี้นะครับเป็นเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีอย่างแน่นอนก็คือไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่เก้าดาบนั่นเองถือว่าเป็นไพ่เคราะห์อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักนั่นเองนะครับผมอาจจะมีมุมมองหรือว่าสไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันมากๆนะฮะทำอะไรก็รู้สึกว่าจะผิดไปหมดมีการทะเลาะกันบ่อยๆในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องมีการเลิกรากันหรอกนะฮะเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับ ด้วยพลานุภาพของไพ่ใบนี้นั้น ก็จะไปกดทับพลังอำนาจของไพ่เคราะห์ลงได้เยอะนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าชาวราศีมังกรไม่มีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น ถ้ามีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่ม ถ้ามีไพ่เก้าดาบนั้น ทะเลาะกันแล้วก็มีโอกาสเลิกกันสูงอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกร ในช่วงปักหลังเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ